ตัวเลขเนี่ยเปิดเผยว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะของคนที่ใช้ Search Engine เนี่ยหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะใช้ native language ก็คือใช้ภาษาท้องถิ่นของเขา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่าแค่ translation หรือว่าการแปลเนี่ยไม่พอคุณต้องทำ localization ด้วยนะคะเพราะว่าคือคนเนี่ยตัวเลขค่อนข้างสูงนะก็เกือบเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อย่างสมมติว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะก็
ครับ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ของคนไทยเนี่ยเวลา search เนี่ยจะ search เป็นภาษาไทยอ่านะคะอย่างคนโปรตุเกสเนี่ย
ด้วยภาษาไทยครับ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จะ search ในภาษาโปรตุเกสนะคะ
อืม
ญี่ปุ่นนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงจีนนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่นะคะ
ครับ
ตัวเลขอาจจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำ
เกาหลีเกาหลีผมไปเจอก็เขา
อ่าเกาหลีด้วย
เขาไม่สน Google ไม่สน Yahoo ไม่สน Hotmail ครับ
อ่าใช่
เขามีของเขาเองหมดเลย
มี Search Engine ของเขาเองของของจีนก็เหมือนกัน
Search Engine เขาเอง
ใช่
เอ่อ Mess Instant Messaging เอ็มเอส
ค่ะ
เอ็น เนี่ยนะ มีของเขาเอง
มีทุกอย่างของตัวเองหมดใช่
อีเมลฟรีของเขาเอง
ค่ะ
website Portal ของเขาเอง
อ่า
คือทุกอย่างที่เราใช้ของชาติอื่นกันเนี่ย
ค่ะ
เขามีของเขาเองหมดเลยเกาหลี
เขามีของเขาเองหมดเลยอ่านะคะ
ครับ อืม
ก็อันนี้แหละที่
แล้วเราเข้าไปใช้ไม่ได้ เพราะเราอ่านไม่ออก
ถูก
<chuckles>
<laughs> นะคะแล้วก็เขาบอกว่าคือในเรื่องของการทำเอ่อเอ่อ
อืม
เอ็ม เอส อี โอ หรือว่าหรือหรือแม้กระทั่ง seo ก็ตามนะคะเป็นเรื่องของกระบวนการที่จะต้องทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆคือไม่ใช่คิดว่าเออแค่ทำปุ๊บเอา
ครับ
website ขึ้นปุ๊บก็เสร็จจบกันนะคะไม่ใช่มันเป็นมันเป็นกระบวนการที่คุณจะต้องทำแล้วก็ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับเหมือนกับข้าวอย่างเงี้ยต้องทานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ
อืม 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 ครับ
ก็เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยถัดมาเนี่ยเขาบอกว่ามีทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครใครสนใจนะคะคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจอยากจะเอ่อเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเอ่อเขาจะมีเอ่อ non-profit organization หรือว่าองค์กรที่เอ่อไม่มุ่งหวังกำไรนะคะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำเรื่องของเขาบอกชื่อองค์กรเนี้ยคือ Globalization and Localization Association
ครับ
เลยนะคะ จี เอ แอล เอ ลอง search คำนี้อยู่ใน Google ก็ได้รู้สึกจะชื่อจะเป็น จี เอ แอล เอ ดอท ออร์ก เลยหรืออะไรประมาณนี้ค่ะเขาจะทำเป็นเป็นเอ่อเป็น International Industry Association สำหรับเรื่องของการแปลนะคะเอ่อแล้วก็การทำ globalization ทั้งหมด
ครับ
นะคะก็ท่านไหนสนใจก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
อยู่ที่
แน่นอนว่า
Gala ก็คือ G A L A ขีดขีดกลาง
ค่ะ จี เอ แอลเอ
แล้วก็ global dot org ครับ
ดอทออร์ก นะคะค่ะ
อืม ถ้า gala dot org จะเป็นเว็บอื่น
เว็บอื่นนะคะโอเคก็อันนี้เป็นเรื่องของการ ทำนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการขยายตลาดไปสู่ต่างประเทศนะคะ ก็เดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งมาฝาก
อ่าผม
เป็น
ผม ผมถามเรื่องการขยายตลาดไปนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงการ การแปลภาษาเว็บ แล้วก็พูดถึงการ
ใช่
localize ก็คือไม่ใช่แค่แปล
ค่ะ
แต่ว่า
จะต้องใช้คำที่
ทำ ใช้คำที่ใช่ด้วย
อ่า
แล้ว อันนี้เรา มันก็คือ มันก็ยังจบอยู่แค่เรื่องของ เอ่อ ตัวอักษร
ค่ะ
มัน มันยังต้องมีการทำอย่างอื่นเพื่อที่จะให้ไปถึงตัว ไปโดน โดนกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นไหมครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเป็นเว็บไทย
ค่ะ
ขายของไทยมา ทำภาษาไทยมาก่อน แต่เราอยากจะ localize ไปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
เราแปลไทยเป็นญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แปลแล้ว translate แล้ว แล้วก็ไป localize ก็คือใช้คำที่คนญี่ปุ่นเขาใช้กันแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมีในเชิงอื่น ๆ ไหมครับ เพราะอันนี้มันก็เป็นแค่ภาษา เช่นของที่เราเอาเข้าไปขาย
อา ค่ะ
อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ ก็อันนั้นก็จะเข้าไปสู่กระบวนการนะคะ แน่นอนว่าการทำ Search Engine Optimization นะคะ คุณต้องทำ
ครับ
เอ่อ Search Engine Optimization เนี่ยก็คือคุณจะต้องปรับแต่งหน้าเว็บของคุณนะคะให้เหมาะสมกับที่ Search Engine ทั้งหลายเนี่ยจะเอา website ของคุณขึ้นไปโชว์นะคะเอ่อตัวอย่างเช่นอ่ะ
ครับ
Google ไม่อ่าน Flash ไม่อ่าน Frame อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นคอนเซปต์ของ
อืม
seo นะคะ ถัดมาเนี่ย เอส อี เอ็ม Search Engine Marketing คุณก็ต้องทำนะคะเอ่อก็คือตัว AdWords นะคะก็ทำควบคู่กันไปนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเหมือนกับว่าให้ให้เข้าไปถึงในตลาดของเขาจริงๆนะคะอะอย่างเช่นถ้าเกิดเขามี คือคุณแปลหน้าเว็บจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วใช่ไหมคะ เกิดอย่างสมมุติว่าเขามี Search Engine ที่เป็น local ของเขานะคะคุณก็ต้องไปลงทะเบียนเอายังไงก็ได้อะให้ไซต์ของคุณเนี่ยไปโผล่บน
ครับ
Search Engine เอ่อที่เป็น Search Engine ท้องถิ่นของเขานะคะ ถัดมาก็อาจถ้าเกิดเขามี Marketplace ที่เป็น Marketplace ของท้องถิ่นเขานะคะ หรือว่าของประเทศเขาเมืองเขาโดยเฉพาะ คุณก็ต้องไปลงสินค้า คืออาจจะสินค้าเนี่ยอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้ขายได้ถล่มทลายในในเว็บเอ่อในใน Marketplace ท้องถิ่นของเขานะคะ แต่ว่าเรามองเอ่อเรื่องของ
ครับ
Multi Channel มากกว่า ให้คนเนี่ยได้รู้จักว่าเออมีสินค้าแบบนี้อยู่ มี website นี้อยู่ มีคนขายเจ้านี้อยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะด้วยคอนเซ็ปต์ของ
อืม
Multi Channel อ่ะแน่นอนเอ่อถัดจากนี้เนี่ยมีอะไรอีก มี
เมื่อกี้ seo ไปแล้ว เอส อีเอ็ม
อีเอ็ม อ่านะคะ แล้วก็
Multi-channel
อ่าพวก Multi เอาของไปโพสต์ขายบนพวก Marketplace ทั้งหลายนะคะ
ครับ
แล้วก็เอ่อคุณจะต้องอย่างสมมติถ้าเกิดเขามีพวก Social Bookmark หรือว่ามีไซต์พวก Portal ที่เป็นของท้องถิ่นก็เอาไซต์ของคุณไปลงซะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นะคะ ให้ให้มันมีลิงก์มี traffic มี movement เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องการ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องภาษา แล้วก็การทำ
ค่ะ
website เนี่ยนะครับ สมมุติว่า เอ่อ เราใช้ Twitter หรือ Facebook ในการทำการตลาดให้ธุรกิจเราด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรา เราควรจะส่งเป็นภาษาอะไรดี อย่างเช่น ผมอาจจะมีธุรกิจในไทย
ค่ะ
Twitter เป็นภาษาไทย เพื่อจะเจาะกลุ่มคนไทย
อ่า
แต่ถ้าอยากจะ
ค่ะ
อยากให้ต่างชาติเขารู้ด้วย เราต้องเปิดอีก account ไหม หรือว่าเรารวมกันไปเลยอยู่ใน account เดียว
คือดิฉันมองว่าถ้าเกิดว่าเป็นเป็นแยก Account เนี่ยมันก็บริหารจัดการง่าย อันนี้มองมองในเรื่องของการการ maintain แล้วนะ การบำรุงรักษาเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติคุณจะให้พนักงานแน่นอนพนักงานหนึ่งคนเนี่ยที่พูดภาษาไทยได้ภาษาญี่ปุ่นได้ภาษาอังกฤษได้คือมันก็มีแต่มันก็น้อยถูกไหมคุณก็ต้องแยกให้คนบริหารเออใช่ไหม
โอ้น้อย ครับ แพงด้วยอืม ครับ
ใช่
เอาไปเป็นผู้บริหารดีกว่า
อ่าใช่ป่ะ
ครับ
นะคะก็ก็คือในแง่ของการบริหารจัดการเนี่ยถ้าแยก Account กันเนี่ยมันจะจัดการได้ง่ายกว่า
ครับ
นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็ก็กลยุทธ์ก็ประมาณนี้นะคะ อะไรที่เราทำด้วยวิธีปกติเนี่ยก็ยังคงต้องทำต่อไปนะคะ
ครับ
แน่นอนอ่ะอย่างเรื่องของการทำ email marketing หรืออะไรพื้นๆหรือ blog marketing หรืออะไรก็ยังคงต้องทำไปนะคะ เพราะว่าเอ่อคือเราก็มองอย่างที่บอกว่ามองเป็น multi channel หลาย ๆ ช่องทาง หรือว่าอาจจะ social network marketing อะไรอย่างนี้ก็ต้องยังคงต้องทำอยู่อะนะคะ
อืม
ยังคงต้องทำอยู่
ครับ อ่า ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ ก่อนที่จะให้คุณ nareemal ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของเคล็ดลับเนี่ยมี
อ่ามี มีคำถามไหมคะ
มี เอ่อ ยังไม่มีครับ แต่ว่า
อ๋อดิฉันว่าจะแจก
ใช่ แต่ว่าแง้ม
อืม
ๆ ให้ฟังว่าคุณ nareemal มีอะไรจะแจก
ค่ะ ก็มี
มีอะไรจะแจกครับ
มีหนังสือ Business Week นะคะ เป็นฉบับของเดือนตุลาคมนะคะ
ซึ่งคุณ nareemal เป็นเจ้าของหนังสือ
อ่า ไม่ใช่ ดิฉันเป็นเจ้าของคอเอ่อเจ้าของบทความที่ลงในนั้นนะคะฉบับ
อาคือมีมีผลงานคุณ nareemal เขียนอยู่ในนี้
ค่ะนะคะ
ก็เลยอยากจะเอามาให้คุณผู้ฟังได้อ่านกัน
อ่านะคะ
ครับ
เงื่อนไข
คือ
คือนี่แหละช่องทางที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะคะ
อา
ก็หนึ่งถึงสิบมาก่อนได้ก่อนไม่มีเงื่อนไขอะไรมาก
ส่งอะไรมาดีครับ
ส่งอะไรมาดีก็เนี่ยค่ะเอ่อ Twitter นะคะ
แล้วข้อความส่งข้อความมาว่าอะไรครับ
แล้วก็ Facebook
เอาเป็นกติกาของที่เคยเล่นกับกลุ่ม กลุ่ม กลุ่ม กลุ่มของทีมน้องเนยเมื่อวันพฤหัสที่แล้วแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็คือส่ง Twitter ถ้า Twitter เนี่ยส่งมาเป็นมี
ค่ะ
mention at m c o t dot net มา แล้วก็ mention at nareemal
แอดนาริมานค่ะ
และในนั้นจะเขียนอะไรมาก็ได้
ค่ะ
เอาให้รู้ว่าต้องการอะไรแล้วกัน
อ่า นะคะ
นะครับ แล้วก็ Twitter ได้ Facebook
ได้
ได้เอส
ค่ะ
เอ็ม เอส
ได้
งั้นเป็นว่า Twitter สี่ รางวัล
ค่ะ
Facebook สาม รางวัล
ค่ะ
แล้วก็ เอส เอ็ม เอส สามรางวัล
สามรางวัลค่ะ
นะครับ รวมเป็น สิบ เล่ม เป็นหนังสือ Business Week ภาษาไทยนะครับที่มีบทความเรื่องของความปลอดภัยของการจ่ายเงินทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณ nareemal เขียนฉบับล่าสุด
ใช่
ไว้นะครับ ก็จะส่งไปให้ อืม แค่นี้แหละ
อ่า
ไม่บอกกติกาแล้วนะครับ
อ่า ต้องภายในคืนนี้ด้วยนะเนี่ย เหลืออีก
ก็คือเดือนหน้าเนี่ยไม่ได้ละ
เหลืออีกแปดนาที เพราะว่าก็จะเปลี่ยนไปละนะคะบทความอ่า
อ๋อแล้วต้องภายใน ภายในช่วงเวลานี้ป่ะฮะ
ภายในช่วงเวลานี้
ภายในสี่ทุ่ม
หรือจนกระทั่งถึง
จนเต็มอะนะฮะ จนกว่าของจะหมดแล้วกัน
อ่าจนจนหมดจนกว่าของจะหมดแล้วกันค่ะ
ครับ หวังว่าจะหมดเร็ว